พี่น้องเอ้ยคักกะดอก ไม่ได้กินตำไม่ได้กินยำเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาลองลาบเหนียวลองเบิ่งบัดนี้ คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ด ลาบเหนียวเนาะค่ะเนาะลาบเดียวปลาเเซลมอลเนาะค่ะเนาะ คืออันเดียวกันกับลาบ
เว้าแหลกได้หรอกพี่น้องมันสิบ่ได้ยำ จนเหนียวตึ้งๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง สองช้อน ตำพี่น้องมัน พี่น้อง มีนี่จ้ะ หอมสิใส่ขิงนำจ้ะพี่น้อง หัวหอมเนาะค่ะเนาะหัวหอมแดงเนาะค่ะเนาะ หัวหอมแดง หัวหอมแดงพี่น้องใส่ลงไป บดตำแล้วบัดไป ใส่ไปเลยจ้าอันนี้เป็นผัก นี่ค่ะพี่น้อง พริก ใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปเลย มามาพี่น้องเร็ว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 พี่น้อง ตักใส่ถ้วยเฮาบัดนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพามากินลาบเหนียวปลาเเซลมอลค่ะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง มามาจ้ะผักก็มี ผักซีลาวจ้ะ ผักซีลาวมี หอมเนาะค่ะเนาะ มะระจ้า ถั่วจ้าพี่น้องถั่วฝรั่ง แล้วก็ ผักกาด หอมหอมธรรมดานี่ค่ะเนาะ มามาจ้าพี่น้องมามา กับ ติ๊บข้าวน้อยจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวจ้ะ มามาจ้าพี่น้องมามา มาเด้อพี่น้องมาเด้อ คุยแบบนี้พี่น้อง น้องเอ้ย มาจ้ามาจ้า คำแรกแหกมานพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มะระเฮาก็ยังพี่น้อง ใส่บักพริกต้องหลายจ้ะพี่น้องทั้งบักพริกป่นทั้งบักพริกสด หิวเนาะจ้ะเนาะหิวเนาะ ตำประสานดังโปกโปกโปกพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ถามว่าเฮ็ดหยัง ปลาเซลมอนเอาพ่อใหญ่ถามว่าเกื้อมาลงโคง ทางเมืองไทยจักมันจะงามไปพี่น้องเอ้ย จำทาง พี่น้องเอ้ยคักก็ได้ ไม่ได้กินตำไม่ได้กินยำเนาะเนาะ วันนี้มาลองลาบเหนียวลองเมืองบัด คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง มาพี่น้องมา เฮ็ดเพื่อทุกคนอยู่สาหร่ายหลาย คุยเป็นพี่น้องเลย ใส่ขิงน้ำจับน้อง ข้าว กล่องเขาน้อย กล่องเขาน้อยอย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ยกินบ่ได้เบิดเด้อจ้ะสองเทื่อก็ยังบ่เบิด เหนียวเหนียวพี่น้องเหนียวตุ้ยๆอยู่จ้ะ พี่น้องเอ้ยมึงนี่พุ่นนะ ลองเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เพิ่นว่ามันขมจ้ะพี่น้อง พอเรากินชิ้นแล้วมันก็จะซื่อเนาะน้อง แวะร้านเอเชียมาจากมื้อนี้ก็เลยได้ผักชีครับ ต้นหอม มะระขี้นกเนาะค่ะเนาะ ผักเป็นลงใหม่ๆงามงามพี่น้อง พี่น้องมากินนำกันเต็มถ้วยยังพี่น้องเอ้ย ให้ได้สิกินเบิดมานี่ ไซมอนเครื่องบักง่ายนึงพี่น้อง ปิดหน้าต่างไว้ ฮ้อน หน้าแดงหน้าดำเขาเลยพี่น้องนะ เสียงรถเนาะค่ะเนาะใกล้สนามบินเสียงรถ รบกวนพี่น้องจ้ะ รถ บักพริกก็คือใส่หลายหลาย น้อยๆจ้ะ เล็กพริกขี้หนูเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ มาแม่พี่น้องมาแม่ ก้อยเพื่อหลายหลายเด้อพี่น้อง มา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  ก้อยเพื่อพี่น้องเต็มถ้วยนึงพี่น้องเอ้ย ให้ได้สิกินเบิดแบบ ยามหิวกับโพด มาจ้ะพี่น้อง ป้าพี่น้อง เสื้อบอพี่น้อง หิว ยัดแล้วจ้า เบิ่งเอาแล้วพี่น้องเอ้ยความหิวเพิ่น หัวหอม บ่ง่ายๆพี่น้อง บ่เบิดพี่น้อง ถ้วยบักไง มากินซอยกันนะพี่น้อง ยาบ่ได้หรอกพี่น้องสิยาคำใดก็ได้ พริกจ้ะพี่น้อง น้ำพริกดังปอก คักคักพี่น้อง อยู่นี่ก็บ่ค่อยแพงจ้ะปลาเซลมอน มันก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะพอมันหลายเลยเนาะสมัยแต่ก่อนก็แพงเดี๋ยวนี้ก็ ย้ายไปทั่วเนาะมีทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มักมักพี่น้องมะระขี้นก อันอื่นขมบ่ค่อย บัดมะระขี้นกขมผัดกินพี่น้อง คุยคุยพี่น้องคุย เอาพี่น้อง เพื่อจะเพื่อ ฟินจ้ะ โอเคละจ้ะพี่น้อง บ่เบิดจ้าพี่น้อง จ่งไว้ให้พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ โอเคละจ้ะพี่น้อง ไปแล้วพ้อกันค่ะ เจอแสนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาให้คลิปปังๆ เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเนาะ ความหวังของทุกคนจ้ะเนาะ โอเคละจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย